สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่ทองดำค่ะ พี่ทองดำขาทำอะไรคะ ไปแล้ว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 ไปดมกันแล้ว ไปหอมแก้มกันแล้วอ่ะ อันนี้จะเป็นพี่ทองสี่พันนะคะนี่ค่ะ ก่อนที่จะไปนอนด้วยกันก็ดมกันก่อน ผูกมิตรไมตรีก่อนใช่ไหมลูกนี่ค่ะ นอนแล้วค่ะ นอนด้วยกันนะลูกนะ อย่าทะเลาะกันนะคะ นอนด้วยกันนะลูกนี่ค่ะ พี่ทองดำกับพี่ทองสี่พันค่ะ รักกันนะรักกันนะ พี่ทองสี่พันครับ พี่ทองสี่พันครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ พี่ทองสี่พันแล้วก็พี่ทองดำค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ